Welcome, one way. This hotel? I don't know. I don't know. Fuo Chang. Okay, Fuo Chang. Upload by I'm going to eating dinner. Today, can I eat durian? Can I eat durian? Okay. Let's try Hua Chang Hotel. Hello, Winnie. Yes. Hotel very big, big and high. I don't know style, but I have to eat. If you come Thailand, must eat durian. Yes. P B L's Hotel. I already ate tom yum, tom yum, kin tom yum today morning. I didn't eat durian, but today I will eat. I already eat tom yum goong. P B L have many hotel? No one hotel?
One man hotel. 칭칭? I don't know that. I just know P B L have one hotel and friendly 아저씨. I thought just just friendly 아저씨. Ah. I thought just P B L man is 아저씨. Hello, Manat. Thank you, Misu. Yes, I know he's in Japan. Hello? Why you look handsome? Huh? Oh, who? Ah, P. Diana. Another. There. She's in there. Hello, Top. Hello, Horo. Where is Jolie? Fast sleep? Okay. Yesterday, also fast sleep. Hello. Maybe durian in this restaurant, I will eat, but not in here. No eat.
Thank you, Om. Hello, Popo. No, I can't find dancing syrup. Yes, today's shopping is done. Short shopping. Short shopping. Sorry. Just eye shopping. Just eye shopping. Ah, Thai food is good. Ah, ah, ah. ทุกคน Ah, ah, ah. Can you hear my voice? Yup. Yes, waterfall. 여기 두리안이 있을까? 음. <laughs>
ที่นี่มีทุเรียนไหม ที่นี่มีทุเรียนไหม
Hi, Valentine. Hong Kong, no, no fish. Beautiful. สวัสดีค่ะ Beautiful, right?
I think she's with Diane's friends.
Hi ชมพู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ป๋อง
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ 안녕하세요
안녕하세요. 오, 너무 예쁘다. Why? Hi. Oh my god. 음?
Restaurant. Which one?
Oh, I don't know.
Oh, where is Diana?
I don't know.
Oh, okay.
<laughs> Maybe in restaurant.
เจอชมพูแล้ว
오, 오, top beauty. สวย Oh my god. 와.
พี่หนูนา สวัสดีค่ะ 안녕하세요 พี่ดายสวัสดีค่ะ
ชมพูนั่งนี่สิชมพู
This?
เอ้าฉัน
เธอจะขยับไหม
แล้วเธอไม่ให้ฉันนั่งข้างเขาเหรอ
เขาสิ
ก็ตอนแรกชมพูต้องนั่งนี่ไง
อ๋อชมพู sit here
Thank you.
ก็เธอไปแย่งที่เขานั่งอ่ะ
Sorry โอเค
You know each other you talk เลย ฉันจะนอนแล้ว
อยู่กับไดอาน่า
อ่ะ บูบู
ออเดอร์เหรอ วันนี้ไม่ได้ทำอะไรเหรอ ไอ้นี่งงมีโทรศัพท์สามเครื่องไลฟ์ตลอดเวลา แปลว่าอะไรวะ
อันนี้ยังไม่ได้เลย
อ๋อ ไม่แล้วแล้วคือสั่งยังยังเหรอ กินอะไรอ่ะ
ให้เขาแนะนำไหม
ทุกคนแค่นี้นะ ไปกินข้าวก่อน
เอ้า ให้ไลฟ์กินข้าวไง
ไม่ไลฟ์แล้วกินก็คือตั้งใจกินเลย
Surprise. She's so beautiful. Beautiful.
ตั้งใจกินอ่ะ อยาก eating อ่ะ บ๊ายบาย
เอ้า มันเป็นอย่างเงี้ย
ฮะ
เรื่องกินไงเรื่องใหญ่
เรื่องกินเรื่องใหญ่
เรื่องกินเรื่องใหญ่ อุ้ยชมพูจะรู้ไหมว่า คุณบูมคือนางเอกเบอร์ต้นๆของเมืองไทย มีคนคอมเมนต์มา ตามสบายค่ะขอบคุณค่ะพี่ได้ไลฟ์ แทน
Culture shock.
บายบายทุกคน
เป็นอย่างนี้นี่
ต้องกิน เรื่องกินเรื่องใหญ่
อ่ะเดี๋ยวขึ้นเอง สลับไปสลับ
ไม่แล้วประเด็นคือเนี่ยงงนะถ้าทุกคนไอเนี่ยเอ็นดู
ฉันถึงไม่เอาไอ้นี่มาไง
ฮะ
ฉันถึงไม่เอาไอ้นี่มา
อ๋อ
When I
โอเคกินผัดสามเม็ด พี่ขา
when I see first,
ขอสั่งอาหารหน่อยค่ะ
when I see her
เริ่ม I'm so serious with the food นะ
first, so
อะไรแนะนำเหรอคะ
ที่นี่เหรอคะจะ เป็นข้าวคลุกกากหมูนะคะ
actress is actress
แล้วก็มีผัดสามเหม็นค่ะแกงเผ็ดปูใบชะพูนะคะ
and actress is actress.
appetizer จะเป็นไส้กรอกโบราณ ก็หัวน้ำแช่หมูนะคะ จะเป็นทางไหน
เอาเอาผัดสามเหม็นค่ะแต่ว่าไม่ไม่เอากุ้งนะคะเปลี่ยนเป็นหมูได้ไหมคะ
เป็นหมูได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทำไมเรื่องมากอะคะ
แพ้กุ้งเหรอ
กินแล้วตาย
อ๋อแพ้ทะเล
กินแล้วตายแม่
แล้วปูอ่ะ ปูแพ้ปะ ไม่กุ้ง
ปูแพ้
ปอปลาอยู่ไหนอะ
ปอปาเหรอไม่รู้น่าจะยุ่งพรุ่งนี้ปอปา
No.
ไปวัด
ไปแกงปูชมพูมาก็ได้
แกงเผ็ดปูไหม
มีกี่แหละเอาข้าวคลุกกากหมูค่ะ
ค่ะ
<gasps> ไม่ต้องตกใจนะ This is the way TikToker doing อ่ะ
มันไลฟ์มาทั้งทางเนี่ย <laughs> ปวดหัวเลย
มีอะไรแนะนำอีกไหมคะที่แบบจำเป็นต้องกินเลยอะ
ข้าวผัดปลาทูหอมค่ะแล้วก็มี
ข้าวผัดประตูหอมประตูหอมค่ะ
ปลาทู
ค่ะข้าวผัดปลาทูหอม
อย่าบอกเยอะนะคะเดี๋ยวคุณบูมเขาสั่งทุกอย่าง
กินอะไรดี
ต่อโต๊ะด้วยค่ะ
แกงแกะเอ้ยแต่บูมสั่งบูมนี่ต้องการแค่กินผัดสามเหม็นบูมชอบมากที่สุดเอ้ยครั้งที่แล้วเรากินอะไรอร่อยนะที่เนี่ย
ไม่รู้มันเป็นบุฟเฟ่ต์แน่
ไม่แต่ครั้งที่แล้วมันมี
อ๋อตอนกลางวันเป็นบุฟเฟ่ต์เหรอ
สไป
ใช่ค่ะเป็นบุฟเฟ่ต์ข้าวแช่
ใช่เป็นขนมจีนอะไรสักอย่าง
เออมันจะเปลี่ยนเป็น season season
อุ้ยขนมจีนไอ้เลิฟ
ข้าวแช่
ซี season ไอตอนที่เขาทำขนมจีนบุฟเฟ่อร่อยมาก
หรอ
ไม่สั่งก่อน
อยากเอา เออโทษโทษ
ส้มตำไทยไก่ย่างไหมคะทานไหม
ส้มต
เออ you wanna eat ส้มตำไทยไทยปะปะยา
Yes.
or you want some ปลาร้า
Sambala? Sambala is what?
ำ She doesn't she don't know ปลาร้า
ปลาร้า
you
Pala?
ถามแขกด้วยไม่ใช่ว่าสั่งเองเขาไม่ได้จะเลี้ยงเธอพี่เบียร์เขาจะเลี้ยงชมพู
พี่เบียร์ไหน เอาเหรอ อันนี้พี่เบียร์เลี้ยง
พี่เบียร์เลี้ยงน้องชมพู
ตายแล้วที่ฉันไม่กล้าสั่งเลยเขาเลี้ยง
สั่งได้สั่งได้แต่ว่าเธอต้องคำนึงถึงแขกด้วยแขกผู้มีเกียรติ
ส้มตำไทย you want ส้มตำไทย
สั่งอะไรไปแล้วบ้าง
Yes.
or you want แบบ
Good.
แต่เผ็ดน้อย
Everything she want everything
Yes, I want everything.
เอานี้ นะ
Everything is okay.
โอเค
Yes.
เอาส้มตำไทยไก่ย่างค่ะ
ทานเผ็ดได้ปกติไหมคะ
ค่ะ
Can you spicy เหรอ
สไปซี่ที่นี่ไม่เหมือนสไปซี่เมื่อวาน
อ่ะโอเค spicy spicy
You looking what you want you
ซุปไหม คะมีต้มยำกุ้งค่ะแล้วก็ต้มข่าไก่
Okay.
เขาอยากกินผัด
you want
อ่า
ไทยนะ
ผัดไทย
you want ผัดไทย you want ต้มยำกุ้ง
Um, I want another menu.
อันนี้สั่งไปยังครับ
เอาอย่างอื่นจ้ะเคยกินแล้วจ้ะ ไม่เอาแล้วจ้ะ
I want new menu.
อ่า ต้มข่าไก่
ต้มข่าไก่ Let's go.
ฉันว่าไอ้นี่ดีกว่าไหมต้มข่ามันจะ
ต้มข่าไก่
จืดไหม
You do you know เอ่อต้มยำกุ้ง
Yeah.
เขาก็นี่ไงเอานี้ให้แล้วไงแกงปูไง
You want ต้มยำอ๋อ อ๋อ ไม่เพราะว่าเห็นฝรั่งเขาชอบต้มข่านะ
เขาไม่ใช่ฝรั่งไงนี่เกาหลีเกาหลีเขาจะชอบแนวแบบเธอต้องคิด palate เกาหลีอ่ะ ดอกปลามันจะรสจัดนิดนึงอ่ะ
ค่ะ You you love spicy food or cannot eat spicy?
I love.
I love
Mm.
น้ำพริกกะปิปะล่ะ
I love มันจะเหม็นไหมเขาจะ get ไหม
เฮ้ยเกาหลีมีปลาร้า
เฮ้ยเขาน่าจะ
มีปลาร้า น้ำจิ้มปลาร้าเกาหลี Try you wanna try เอ่อ กะปิภาษาอังกฤษอะไรอ่ะ
กะปิ
ฮะ
Coffee?
กะปิ
กะปิ
กะปิอีกอะกะปิ
กะปิ
Coffee, coffee good.
Coffee ไม่มี
เฮ้ย no not coffee no no no
ไม่ใช่ coffee
ต้องชี้รูป
กะปิ
This one, this one, this one.
shrimp paste
yeah eating with eating with the vegetable
Ah!
อันนี้มีไหมทั้งหมดเนี้ยมีอัน เล็กๆ ไหม
I think that is good.
มีค่ะแต่ว่ามันจะแยกมา
good เหรอ
Mm.
อันเล็กๆได้ปะ
ค่ะใช่ค่ะมันจะแยกมาค่ะเป็นน้ำพริกกะปิน้ำพริกหล่นปู
โอเค
เอามาเลยทุกอันค่ะ
โอเค เขาบอก very good นะเขาบอก
หล่นปูหนึ่ง หล่นปูหนึ่งกะปิหนึ่งนะคะ
จ้ะ
Maybe.
เล็กๆนะ
ไม่ใหญ่มากค่ะ
ก็ตามนั้นแหละ
แล้วสรุปเอาส้มตำไก่ย่างมาเนี่ย
เอาไง
เอาส้มตำไก่ย่าง
โอเค you think stop you think stop or you can go on
ไม่รู้มีมีมีอะไรแล้วบ้างอะคะ
กี่อย่างแล้ว
ตอนนี้นะคะมีหนึ่งผัดสามเหม็นค่ะไม่รับกุ้งเผ็ดเป็นหมูนะคะแกงเผ็ดปูไว้ชะพูข้าวคลุกกากหมูข้าวผัดปลาทู
อืม
เฮ้ย
สามชั้นคั่วเกลือค่ะส้มตำไทยไก่ย่างน้ำพริกหล่นปูน้ำพริกกะปิ
แปดอย่าง
Not end of menu. <laughs>
แปดแล้ว
ข้าวมีแค่สองเองนะ แล้วก็ขนมจีนหนึ่งเรากินห้าคนไง
โอเคโอเค
บูม
เรามีบูมเราไม่กลัว
ชูชีก็มีชูชี
ชูชีเพิ่มไหมคะ
ชูชีอะไร
เรานี่ก็สายเชียร์เหมือนกันนะ
ชูชีอะไรคะ
เป็นชูชีกุ้งแม่น้ำ
อ่ะลองไหมล่ะเขาฉู่ฉี่มัน
กุ้งแม่น้
มัน different กับ ฉู่ฉี่อ่ะมันจะรสชาติมันจะไม่ไม่ไม่ได้หากินง่ายไง
โอเคอ่ะได้กุ้งเข้ามากี่ตัวคะ
แล้วมันเป็นกุ้งแม่น้ำ
ห้าตัวค่ะ
ไม่เอาค่ะเอาแค่สองตัวพอได้ไหมคะ
สองตัว
ไม่กุ้งกุ้งเขาเป็นกุ้งอะแม่น้ำแม่น้ำแปลว่าตัวใหญ่เหรอ
เป็นกุ้งแม่น้ำ
หรือว่าไซส์
ใหญ่มากไหม
ไซส์ไหน
ไม่ได้ใหญ่มากนะ
ไม่ใหญ่ไซส์กลางไซส์เล็ก
ไซส์นี้ใช่ไหม ไซส์คืบ
ประมาณห้าตัวโล
อ๋อ แค่นี้ตัวแค่นี้
อ๋อก็คือโลนึง
ตัวเล็ก
เอาเอาไซส์มาตรฐานก็ได้ค่ะ
โอเค
พอแล้ว stop stop stop
โอเค
I think stop now
Yes.
โอ้โห
ไม่รับค่ะ
ไม่รับค่ะ
เอ้ย หรือบีจะกินข้าวสวยปะ
I want this seasonal fruit.
เอาหนึ่งไหมเอาไหม
เอามาหนึ่ง
Eat, eat, eat.
แต่เพิ่งไป eat มานี่เห็น
อ๋อไม่มีปัญหา แต่ยูอ่ะ
นี่ eating trip เหรอ This is your eating trip
อย่าเพิ่งคุยอันนั้นเอาคุยกับเขาให้จบก่อน
เรียบร้อยแล้ว
แค่นี้แค่นี้ค่ะ
ขอเครื่องดื่มหน่อยจะไม่อยากได้อะไรซ่าๆที่ไม่อ้วน เอานั้นไปสั่งก่อนก็ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ศูนย์ศูนย์แคลศูนย์แคล เอาน้ำมาเลย
ศูนย์แคล
Like yummy. Chup chup chup. Chup chup chup.
ฮัลโหลพี่
Nice to meet you.
ครับพี่
Nice to meet you.
คุยสิคุยสิเธอคุยกับเขาสิ
ไม่รู้แพง
อ่ะเหรอเหรอ
นกยูงแพงๆเขา
Where have you been today อ่ะ Where did you go?
Ah, we
ไปไหนมาไปไหนมา
I ate street food.
ไม่รู้เลยสองแสนนะ
Street food
สองแสน
Street
Street
อ๋อ street
food.
food
อ๋อ
Yes, or street food, right?
อืมใช่
อ๋อ street food อ่ะ street food yes.
And yes, and shopping.
อืมเขาได้คนละสองสามแสนมั้ง
Shopping where?
สยาม
Yeah.
อืมก็ผมบอกพี่ไปแล้วไงพี่บอกผม
สยามสแควร์อ๋อ
ไปเอาชุด
ไม่เที่ยวตอนแรก
สยามสแควร์
ถ่ายกระทะเหล็ก
ลงลงเสียมา
อ๋อ
ก็เลยพานางไปด้วย
เขาอ้างพ่อแม่
ถามเขาดิกินอะไรมาบ้างเขาจะจำ
อ๋อ
ผม
ได้ไหม
ก็ไม่รู้
And in here.
อ๋อ what what did you eat?
ไม่ได้ดูนะ
กิน
เธออย่าใส่ verb เยอะ
มัน
กินกินอะไรมา
What you eat แค่นี้
What
พอ
What eat What you eat
กิน
what what you eat?
What eat พออย่าใส่ verb เยอะเชื่อฉันเดี๋ยวเขาไม่เข้าใจ
What what you eat?
Ah, กิน for pork leg. กิน pork leg. Going, going, going.
พี่ดูแล้วเป็นไงอ่ะ
Eh.
Cornflake
ไม่ใช่คอนเฟก
อะไร
ขาหมู
ขาหมู
อ้อยอ้อยอ้อยเล็ก
อ๋อคากิ
โอ้
Yeah.
ยคุยกันรู้เรื่องไหมกูต้องเป็นล่ามเทิบล่ามอีกทีนึงกูจะ
อ๋อ
เอาอีก
บ้า
you you
เอาอีก
ตาย
eat you eat คากิ
Kaki.
อ่าคา
เออ
กิ
อ้อยอ้อยอ้อยเล็ก
Ah, the name is Kaki.
ใช่ไง
คากิ and then
ไม่รู้ แต่ว่าพอเปิด
And then, oh,
อะไร
ไอ พี โอ มามันก็
ก๋วยเตี๋ยว
ก็ไม่ราคานี้อยู่แล้ว
great.
เกี๊ยวกรอบ
มันก็ต้องสองหลักแล้วมันคงไม่เล่น
Kyoko? I don't know the name.
Noodle noodle
you you explain explain บูม
Noodle
noodle
Oh, so hard.
หมี่ต้มยำหมี่ต้มยำ
Teacher, okay. Ah, tom yum.
อย่าหมี่ต้มยำ noodle ต้มยำ
Noodle and sausage and
ของอีสาน
Sausage.
bread.
อีสาน sausage
อีสาน sausage
อีสาน sausage
Uh, it's a sausage and
อ๋อ
ขนมปังสังขยา
ขนมปังฝอยทองฝอยทอง
bread.
ขนมปังฝอยทอง
Bread.
bread ฝอยทอง
What bread?
bread ฝอยทอง
ฝอยทอง
Pai tong?
เออ
ฝอยทอง
Pai tong.
ฝอยทอง
Bread.
yellow yellow hair ใช่ไหม
Yeah, <laughs> yeah, yellow head.
เออ yellow hair อีกโอ้ยฝอยทอง yellow hair
<laughs>
ตายละ
อ๋อ
อ่ะคุยสิคุยสิคุย
Actress is actress. Actress is actress.
No, she beautiful.
Yeah. When I see you first, wow.
อ่าเดโออา
Mm. Mm. Oh, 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 <laughs> oh, amazing.
ได้ท่าใหม่
เออ
Wow.
You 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 go to you go สยาม
Yeah.
before
ช้อปปิ้ง
shopping
Yeah.
อ่า
I do shopping. I shopping.
Shopping I shopping
I
I
Yeah.
shopping
shopping
อายอายช้อปปิ้ง
I shopping.
How long you stay? How long you stay?
In Siam? Siam?
No, in this trip.
Ah, six day.
Six day.
Yeah.
Oh, so you stay with Diana.
Yes.
No, stay with Boom.
Oh, I work every day. Tomorrow I go to temple in the morning, very early morning.
เกาหลีงง
Huh?
Tomorrow I go to the temple.
<laughs>
Thai temple.
And at
Temple.
temple in work?
Buddha, Buddha.
Buddha?
Buddha, uh, temple. Make a wish, make a wish. Temple, uh, yeah.
Oh.
Oh, wish me luck, wish me luck, good luck, good luck.
Or
Uh,
oh, after two days?
Tomorrow.
tomorrow, tomorrow morning.
No, tomorrow. Oh, tomorrow is busy. Oh, uh, two.
Yes.
อ๋อเขาบอกว่าพรุ่งนี้เขาไม่ว่าง
อ๋อ tomorrow you busy เหรอ
โอ้ยกูยังจะต้องใช้ล่ามอีกกูปวดหัวอะไรเนี่ย
<laughs> Oh.
คุยกันรู้เรื่องไหมเห็นไหมบูมฉันบอกแล้วพูดช้าๆ
Tomorrow you busy.
กับพี่เหรอ
Yeah.
What are you doing?
What you do
What you do?
Tomorrow.
ไม่ใช่ต้องถามว่า what you do
กับพี่ดิ
What you do?
เอออย่ามาเวิร์บเวฟอะไรวะ
เมื่อไหร่เราจะได้
What?
I eat eating din- eat dinner with many many men.
อืม เมื่อไหร่จะ ได้ออกรอบกันนะ เมื่อไหร่จะได้ออกรอบกันนะ
Huh? I wanna go.
<laughs>
Men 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 เยอะ
Men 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 men.
อื ม
เอ ฟ ซี
Oh, I wanna go.
จริง
ต้องไปกินที่ร้าน
she want she want man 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 many man.
I want men, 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 men.
What is your type?
My type?
Yeah.
My type?
ก็เสียง
Yeah.
And
ในโต๊ะนั่นแหละ พิกพิกพิก
<laughs>
Handsome.
Korean style.
อยู่ไหนเนี่ย
Okay, I understand.
โอป้าโอป้าสไตล์
Handsome Oppa style.
ไม่เจอเลยไม่เรื่องเลย
Oppa style.
Don't have Thai, only Thai style.
Yes.
โอป้าสไตล์ go Korea.
ทำอะไรอ่ะ
I understand.
Oh, tomorrow you go meeting with your family fan
เฮ้ยเท่ตัด เองฝีมือด้วยอ่ะไฮโซ จัด
Yeah,
club,
มาตะไกล เลย
yeah.
uh, Thai fan.
Yeah.
Ah,
ตัดโคตรไกลเลย
จริงๆ your style is oppa style?
Oppa.
ครับพี่
Cute or beautiful or
Cute.
ไม่เคยเปลี่ยนเลย
Cute.
something? Yeah, cute?
พี่ทรงเดียวทรง
Cute.
You like cute?
เดิม
Kiyomi.
ใช่
Yummy?
They.
Okay, okay, okay. But you solo?
พี่จะตัดทรงอะไรอ่ะ
No
No.
ถ่าย
solo.
No solo.
ข้าง ใช่
You
So sorry.
อืม
<laughs> Sorry.
สอนสอนสอนออกรอบอยู่สอน
No solo.
You know.
ช่วงนี้ไดเวอร์ไม่ได้เลย
No solo อ่ะ
You solo
เป็นอะไรไม่รู้อะ
You solo Funny I'm funny
คือไม่ได้เลยอะ
funny too. Oh,
Oh, sorry. <laughs> Sorry.
you solo.
Sorry.
แต่ว่าผมแบบรอบๆคีนตีไม่ได้เลยพี่ชิปไม่ได้
Boyfriend?
Boyfriend, no husband.
boyfriend
I I don't have husband.
ทำ ไงดี
Oh, okay, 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 okay.
มันยากมากเลยอะผมไปเสียคะแนน
Oh,
ข้ามคีนเยอะมากเลยอะ
but P. Diana say in Korea boyfriend, in Thailand boyfriend, in another country boyfriend,
จริงเหรอ คือ
โอเค
คือชิปแบบ สิบหลังอะยี่สิบหลังไม่ได้เลยอะ
all in all possible. She say.
เธอเข้าใจไหม
มีแฟนหลาย ๆ ประเทศเหรอ
เออ มีหลัวหลาย
อันนี้ดี
ๆที่หลาย ๆ คนไม่เห็นเป็นไร มันคนละประเทศ doesn't count
ชิปที่ไหน
Worth it.
โอเคไหม
อ่าฮะ
Worth it.
อืม
go go Korea
Go Korea.
But he's okay?
He don't know he don't know
He don't know. Don't tell him.
Okay.
ไม่ชิปชิปที่
พี่อ่านยัง
ที่หนามได้ชิปได้พี่แต่พอไปแบบขอบทิ้งแบบเป็นญาติจริงอ่ะไม่ได้เลย
안녕하세요.
ไม่เข้าใจหรอกนะว่าพอ
안 녕하
Oh,
แบบไปชิปอย่างนั้นน่ะได้อะเป็นญาติจริงชิปไม่ได้พี่มันชิปมันตียาก
세 요. 안 녕하 세 요 everyone.
real boom more beautiful.
เออที่ไหนอ่ะ
Thank you. Thank you.
Oh, Korean say 안녕하세요.
아, 안녕하세 요.
Mm.
ผ้าไหมสี เหลือง
I'm single, Luna. Oh, many, many men say single.
สีเหลืองอ่ะ
<laughs>
สองหนึ่งนะ
사랑해요. 오.
Oh,
วันไหน
아저씨.
아저씨.
วันไหนพาหน่อยแองเจิลกี่พัน
แล้วเราก็เตรียมเหลืองไว้ชุดหนึ่ง
아저씨.
บอกว่ามันติดกรก ฎาสอง
It's been
สองคนเขาให้ออกปะ
Married older,
เราไม่มีสี ดำอยู่แล้ว
older man.
older man.
เราก็ต้อง
Yeah.
กลัวของ
Married.
เวิร์ด
Oh no.
Married older man.
เวิร์ดแบบ
What is
ขอแบบจริงจัง
เอ่อ no married, no
ดิ
ที่ไหน
married.
ขอแบบจริงจัง
ได้แดงหนึ่ง
โอป้าเออ
Mm.
안 녕 오 빠.
โอเคพี่ขอบคุณ
안녕 누나.
อะไร
아니야.
안녕. 어?
Oh,
ใช่ใช่
adult life. Why?
Why?
เคพี่เดี๋ยวคุยกัน
What is it?
Because you
안녕?
ไม่ใช่ you know this one she go everywhere TikTok block
บายบาย
Why?
No.
แค่นี้นะ
ตอนนี้ไม่โดนบล็อกแล้ว
จริงๆ เมื่อกี้ไงเมื่อกี้โดนอะไรอ่ะแจ้งเตือน
แค่นี้นะแค่นี้นะ
แจ้งเตือน
ก็ใช่ไงเพราะเธอเข้ามาไง
Maybe your face is sexy?
Yes, you sexy
ฮะ
Mm.
TikTok ban
Maybe maybe baby face, maybe face, baby face เนี่ย
No sexy face.
Baby baby
No, sexy.
baby นูนา
Yo, yo!
ก็รับอันนั้นมาก็จะได้
Your baby skin but sexy face.
สีเหลืองมา
ก็มีแดงเหลืองหนึ่งแดง
ครับคุณชาย
อ๋อ
หนึ่ง
Lip
แล้วก็ชุด
shirt, they say because my shirt.
two-tone หนึ่ง
No.
Eh, no!
เรื่องเรื่องอะไรนะครับ
เดี๋ยวเตรียมไว้อีกสักตัวก็ได้
No.
เออก็ได้แหละ
Someone said that because beautiful is dang beautiful is dangerous
ไฟ
in Thai.
ไฟโปรใช่ไหมครับ
He Thai
But I always okay.
นะ
ร้อนไหมเธอว่าร้อนไหม
ร้อน
Be right back.
พี่ ขาร้อนไหมคะ
I always okay. I love TikTok.
อ๋ออาจจะเปิดตัวนี้
ครับ
อ๋อ เปิดอันนี้
มัน
ไป toilet ก่อนนะ
มันมีไฟ alarm ด้วยเหรอ
I wanna go to the toilet.
ครับมันมีแต่โฮสซิลไม่ใช่เหรอ ครับ
Thank you.
เธอว่าอาหารพอไหมตัวเนี้ ย
I love TikTok.
เอ๊ะเดี๋ยวนะอ๋อ
ไม่ใช่ว่าไม่พอ
น่าจะมีนะผมผมจำยูซีไม่ได้
ขอโทษนะคะ เดี๋ยวอาหารลงโต๊ะนู้นได้ไหมคะ
น่าจะต้องมันน่าจะวางไม่พอ
ขอบคุณค่ะ
What?
อ่าเพราะว่าถ้าไฟ alarm มันถ้าถ้ามันมีฝ้าแล้วมันจะยาก
ทุกคน click this translate.
มันต้องรื้อฝ้า
Huh? Who say? TikTok? <laughs>
TikTok.
Oh, what is that? What is that?
อ๋อ they said because the glass of wine glass เห็น glass ไงเมื่อกี้ไปไกลแล้วเห็น glass อยู่
Ah!
อ่า the glass because
Maybe this help.
Be right back. I want to go to P P.
เออไป
Okay. See you soon. I will be back.
เรา eating ก่อนเนาะ eating no life เนาะไอดาวก่อน
Ah, we eating? No live. See you soon. See my I G.